คุณ
ว่าครับ
อันนี้จะไปไหนครับ
<laughs> ไปไหนครับ
หมายถึงว่าคุณอาจจะไปไหน
ผมผมรับจ้างขับรถขายยานะคุณคุณจ้างไหมผมกำลังหารายได้อยู่
คุณแต่ไม่มีตังค์ในบัญชีแค่สองแสน
อ่าผมเอาแสนเดียวครึ่งชั่วโมง
ยังต้องส่งแก๊งอีกแสนห้า
งั้นผมเอาห้าหมื่นแล้วคุณติดผมไว้ห้าหมื่น
สองหมื่นห้าได้ไหม คนกันเองไหนๆก็เป็นคนรู้จักกัน
อะไรนะครับ
คุณพูดช้าๆชัดๆได้ไหมครับ
ก็ไปขายก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยให้ก็ได้
ได้ได้ได้อย่างเงี้ยเรา คุณพูดแล้วนะ
อืม
โอเค อ่ะ ครับ คุณจะไม่พาเราเกมใช่ไหม
ไม่ครับไม่ไม่รู้ครับ
ไม่เป็นไรปกติเราขายเองเราก็เกมคุณฝากเงินเก็บของเรียบร้อยแล้วใช่ปะ
ผมไปเก็บของก่อน ลองลงให้หน่อยก็ได้ครับ ถ้ามีเงินอยู่ไหม
ถ้าได้แล้วอะ
ไม่เอาครับ ไม่ใช่โจร
โอ้ทำเป็นมาแบบอื้อหือ ทำเป็นใสซื่อ
คุณมี เอ็กซ์ พี ให้เวียนขายขายต่อเวียนปะ อี เอ็กซ์ พี
หน้าผมเหมือนคนแบบทำงานเหรอครับ
อืม
ตรงใช่ไหม
แล้วแล้วคุณทำงานไหมอ่ะเห็นบอกเพื่อนว่าชอบฟาร์มเหมืองก็นึกว่าชอบทำงานข่าว
อ๋อผมก็ฟาร์มเหมือนว่าขายขายไปแล้วครับขายไปแล้วครับ
อ๋อ แต่ว่าฟาร์มเหมืองไม่มีไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะคะ
อ๋อเหรอครับแต่ผมได้ไง
อะไรนี่คุณมันเป็นแบบ อะไรอ่ะ สิทธิสิทธิชนเหรอ ได้ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ
พอดีพองาม
เมื่อกี้มันยังเยอะอยู่เลยอ่ะข้างนอก
ทำไงให้ได้อ่ะ
กูก็ปั่นไปเรื่อยน้องจะจริงจังอะไรขนาดนั้นฮะน้องชายพี่
แจกของเหรอ
คือให้หมดแล้วให้มาแล้วก็มาแจกเรื่อยๆ
หืม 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 น้องชายพี่เป็นไร
ไปซื้อเพลงกันด้วยป่ะ
หืม น้องเอาจริงจังหรือไงน้องชายพี่พี่ก็หยอกล้อกันไปปกติน้องชาย
โดนตีนอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะเอาร้านเดี๋ยวจะไม่เล่นร้านกลางอ่ะ
ขำๆอ่ะแบบชีวิตก็ต้องมีความสุขกันบ้างนะเอาจริงๆอ่ะ
ก็ไม่ได้เยอะนะแบบ พอๆกันอะ ถ้าแบบเอาที่แจกของมาขึ้นวอลหมดอะ
ปกติต้องขายยังไงครับหมายถึงว่ายาแบบ ต้องขายจุดสิบหรอหรือว่าอะไร
เออแล้วมันเหมือนจะขึ้นวอ
เออขายจุดธรรมดาค่ะจุดสิบไม่ไหว
ตรงไหนครับยังไง
งัดได้ละต้องปล่อยปะเนี่ย
อยู่ตรงไหนหมายถึง
ปีสิบกว่าคันเอง
อยู่
กี่คันนะ
มันแล้วแต่
สิบ
แล้วแต่จุด
แต่มัน
กว่าคัน
จะเกิดอะค่ะ
อาจจะแบบเซอร์ไพรส์นั่งสองนั่งเต็มอะไรเงี้ย
ตรงคุณจำจุดที่คุณเจอเราได้ปะไอ้ตรงกะลาดกลางอะอันนั้นอะมีจุดหนึ่ง
สิบกว่าคันก็ ก็ยี่สิบอ่ะ
เมื่อกี้ล่าสุดมันมา
แล้วก
ประมาณยี่สิบอะ
็
เด
เยอะ
แต่แต่มันยังไม่เกิดแล้วก็ซ้ายซ้ายมือข้างหน้า
เดนะไม่ด่ากันนะไม่ด่ากัน อ๋อมันอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ผมกวนตีเขืออยู่
ใช่ค่ะ ซ้ายมือเนี่ย
ผมกวนตีเขืออยู่
ตรง
ผมกวนตีเขืออยู่
ตรงเนี้ยค่ะจุดหนึ่ง
ใครยังไม่ได้ของงัดร้าน
ข้างหน้านี่ไง
นี่จุดสิบนะ
ผมผมรอมันขึ้น
ขายได้ครับขาย
ไม่ใช่จุดสิบไม่ใช่จุดสิบ
รถมันขึ้นรถผมขับขับไปหามันมันลงรถผมขับ
เอา
ถ้าจุดสิบมันจะมีวงขึ้นค่ะ
ต่อ
ล่ากันนะ
วงแดงๆรอบ
ตระกูลสูบยังไม่เปิดครับเดี๋ยวตระกูลสูบเดี๋ยวรอตระกูลแนวแข็งแกร่งก่อนครับเดี๋ยวรอตระกูลแนวแข็งแกร่งก่อนเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตระกูลแนวแข็งแกร่งก่อน
แต่ว่า
เดี๋ยวค่อยสูบ
เจ็บของมันเยอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนครับ
มันเยอะมาก
ไปหมดอ่ะเจ็บของวิวไปไหนอ่ะ
บน แป๊บนึงแป๊บนึงนี่มันมันงัดครับพี่งัดอยู่ครับพี่งัดอยู่เฮ้ยเบลอ่ะ
ทำที่งัด
ทำเนี่ยก็
ไก่ชุนไก่เบลอ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยนะครับพี่ผมฟาร์มเหมืองอยู่ครับผมฟาร์มเหมืองอยู่
งั้นมึงก็ล่นมารอร้านกลางก็ได้มั้งเดี๋ยวเพื่อโดนยิงตก
มันเยอะป่ะมันเยอะกว่าในวอลเราป่ะ
เยอะกว่า
เยอะกว่า
เยอะกว่าเยอะกว่าเยอะกว่า
หยอกเล่นนะขำๆนะอย่าไปซีเรียสนะอย่าจริงจังอะไรขนาดนั้นนะ
ไอเปียกและใครไงสามคนสามคนกำลัง
คุณเอามา
กำลังมาเรียกไอเปียกนี่มันโล่ไอเปียกมันยังไม่มาเลยเนี่ย
มันอยู่ในตู้แดงเวียนติดตัวแค่เวียนขายแค่ขวดเดียวคุณเวียนไม่อยากโดนจับอ่ะ
มีกี่ขวดครับ
ขอดูก่อน คุณคุณชนเขาหรือเปล่า เย้ แล้วก็
มันมีจุดเดียวเหรอครับใช่ไหม
ไม่ค่ะมันมีอีกมันมีอีกให้เวียนขับให้ไหม
อ้าว
ขับหาจุดให้อะ
ก็รู้นะนี่ครับว่าต้องขับอ่ะ
ก็คุณบอกว่าคุณรับจ้างขับขายยา
ผมไม่ได้รับจ้างหาจุดนะครับผมแค่รับจ้างขับรถนะครับ เดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมีแบบเปิดอีกหลายตระกูลเลยครับเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวรอแบบรออะไรลงตัวนะครับน่าจะเปิดหลายตระกูลเลย
ขวามือนี้จุดหนึ่งเผื่อคุณจะมาขาย แล้วก็ขวามือนี้อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ขวามือนะครับ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งขวามือ
หืมใจเย็นนะใจเย็นนะไม่เอานะ
คุณจกแคปไหม
ได้หมดครับได้หมดเลยได้ได้ครับได้ผมไม่จบ
ขายยาครับ
อะไร อย่าบ้าอีบ้ามึงจะจริงจังอะไรขนาดนั้นวะน่ะเอ้ยจะทะเลาะกันทำไมวะน้องชาย
ตำรวจมาหนีให้ผมหน่อยนะผมผมหนีไม่ตึง
ครับครับไม่ตึงเหมือนกันครับ
พอพอพอประมาณพอประมาณพอแล้ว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 เดี๋ยวค่อยแซวกันวันใหม่วันอื่นวันอื่นวันอื่นพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอะไรเล่น ตัวแสนทำไมขายถูกกันจังครับอ๋อไม่ใช้เงินแดงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันอยู่น่าจะประมาณหมื่นเจ็ด หมื่นแปดมั้งคะ
เอาแล้วไม่เจอเราตั้งหลายวันไม่ไม่นึกถึงเราบ้างเหรอ
อืม ต้องต้องนึกถึงไหมคะ
โหไม่ต้องก็ตอบก็ได้ครับทางนั้นอะเกรงใจละไม่เป็นไรครับ
ทำไมอะถ้าอยากให้นึกถึงก็นึกถึงถ้าไม่อยากก็ไม่นึกถึง
แรงนะอันนี้
ถ้าเราไม่เจอกันตั้งหลายวันไม่นึกถึงเราบ้างไหมคะ
ถ้าอยากให้นึกถึงก็นึกถึงครับถ้าไม่อยากให้นึกถึงก็ไม่นึกถึง
อืม อันนี้คำพูดมันคุ้นๆเนาะ
หรือว่ามีคนให้นึกถึงอยู่แล้วหรือเปล่าครับใช่ไหม
ฮะ ไม่มีครับ
ขับก่อนก็ได้ครับ เพราะเขาคือลืม
เราก็พูดได้
ผมผิดเองแหละโทษที
เราพูดได้
เดี๋ยวถึงจุดขายยาค่อยพูดก็ได้ครับ น่าจะโอเค
ไม่เราพูดได้ขับไปแล้วก็พูดได้คุณนิ้วเราไม่ได้สั้น
ผม <laughs> ผมไม่ได้พูดนะว่าคุณนิ้วสั้นนะคุณพูดทำแบบใส่ตัวเองทำไมอ่ะ
แล้วคุณพูดดิพอเราพูดแล้วคุณก็พูดแบบเนี้ย
ทำยามาเยอะเหรอครับมีกี่ขวดอะ
มี หมายถึงว่าตอนที่ตอนที่พกที่พกตอนนี้ใช่ไหม
ทั้งหมดครับ
ทั้ง ทั้งหมดก็มีเท่าที่พกกันแหละค่ะไม่มีอี
เอ้า
เอ็กซ์ พี อ่ะ ไม่ได้หรอ
เอ้า เอ้าขำอะไรวะน่ะ เอ้า มีความสุขอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
ต้องเทรดให้ผมขายไหม
กระเป๋าอะไรคะ
หนึ่งศูนย์ห้าสี่ครับ
อ่ะคุณไม่ขายอ่ะ
ขายไม่ได้ครับมันไม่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 ให้ให้ขายอะ
ทำไมอ่ะ
เราต้องกดยูทใช่ไหม
กด กดใช่กดเอาเข้าช่องก่อนก็ได้ค่ะ ออกไหมคะ
ออกครับออก คนละหมื่นเลยเหรอวะ รวยจัด จำได้หมดเลยเหรอครับ
ก็เกือบหมดค่ะ เอาก็น่าจะหมดแล้วมั้ง ที่เราจำได้ตอนนี้
แล้ว
แล้ว
อยู่ที่นี่มานานแล้วครับ
อยู่ อืม ไม่ค่ะ ประมาณ เดือนเกือบเกือบสองเดือนค่ะ คุณอยู่ที่นี่ไหม
ตั้งแต่เปิดเลยครับ
ตั้งแต่เปิดเลยเหรอคะ แล้วมันเปิดตั้งแต่ตอนไหนอะ
เดือนแปดครับ
ปีที่แล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
ด่ากูยับเลย ด่ากูยับจัด หมดแล้วครับ
บอกอะไรนะคะ
เรียกอะไรครับเรียกอะไร
หนึ่งหกแปด
เท่าไหร่นะครับ
ให้ทาย อ่ะ รู้ได้ไงอ่ะยังไม่ได้บอกเลย คุณขี้โกงหรือเปล่า
นิ้วยาวแล้วก็ความจำก็ยาวครับ
อ๋อ เรียนก็ความจำยาวนิ้วก็ยาวเหมือนกัน
ก็ไม่ได้ถามนะครับ
ไม่อยากบอกเฉยๆบอกไม่ได้แล้วค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมครับ
มี เอ็กซ์ พี ให้วิเวียนไหมอ่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าสี่ครับสองหมื่นห้า
ยังไม่หมดค่ะ หนึ่งศูนย์ห้าสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ อะไรอ่ะ
เหลืออีกสองขวด
อ๋อแต่ไม่ได้อยากอยู่ด้วยใช่ไหมก็เลยให้มา
หืม
ครับ
ให้ยาไงคะ
อ๋อโอเคครับก็ขายไงครับก็ไปขายยาไง
เขาพูดอะไรนะมึงแก
อ๋อเปล่าครับเปล่า
ปวดหัวเหรอ
ซ่อมรถรอเลยนะครับ ย้ำได้ไหมครับเขากดย้ำได้ไหม
มันจะขายต่อหน้านะคะ แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวมันไม่ติด อ่ะ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ โอ้โหเหี้ยไป
คุณตำรวจจี้นะ ตำรวจตามนะคะ ไกลๆเขาเขาเขาตกค่ะ น่าจะน่าจะหลุดแล้ว
โหแอคจัดแอคจัด คม
ทำไมคุณขับชิวจังอะ
คม คมจัด หล่อเกินเฮีย แอคเฉย ได้แอคเฉยเลย
ยังไม่ต้องตอบก็ได้นะคะถึงจุดค่อยตอบเราก็ได้
อ่ะยอกย้อนเหรอ <laughs> อะไรนะ <laughs> มึงนี่ตัวขยะนะเฮียเจ๊ไอสัตว์ คุณกดเซียนกับผมมากดไหมครับ
แน่ใจนะว่าบอกว่าเรากดเซียนอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง เอาไม่ออก
อ๋อ
เจอกันนะครับ
ดีครับ
<laughs> อะไรนะ
ถ้าตำรวจมาคือเราโดนเลยนะเมื่อกี้
ครับผมสวัสดีสวัสดีครับว่าไงครับ
แจ็คมึงอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ว่าไงครับว่าไงว่าไงครับว่าไงผมพานี่เหรอผมรับจ้างขายยาอยู่
มาหาตาแนนหน่อยดิ
<laughs>
เออมันมาหาหน้าแลนเนี่ยทำอะไรไว้วะแจ็ค
อ่ะเดี๋ยวผมไปดูครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดู
ไปรับหลังใครไว้อีกเนี่ย
เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดู
คนฝากบอกมาเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดูแป๊บนึงนะ
หน้าแลน
สัตว์ตัวลอกเลยเฮียพวกเนี้ยกูบอกให้ ตัวลอกอะกูบอกให้
คุณมีธุระไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเวียนขายเอง
ได้ครับ งั้นเจอกัน
โอเคค่ะบ๊ายบาย
เอ้า เลขหนึ่งศูนย์ห้าสี่นะครับสองหมื่นห้าโอนมาด้วยครับ อยากอยู่ด้วยนะสิกูโดโดยาหมดแล้วกูไม่สนโลกหรอกกูโดยาหมดไอ้เหี้ย กูไม่สนหรอก ดูกูโดยาน้อย